คนขับรถหญิงขับรถหรูราคาหลายสิบล้านเป็นครั้งแรก มือถือกุญแจมองซ้ายมองขวา แต่ไม่รู้ว่าจะสตาร์ทตรงไหน หลังจากนั้นเมื่อถูกประธานเร่งเร้าอย่างไม่พอใจ เด็กสาวจึงต้องขอคำแนะนำจากเขาอย่างถ่อมตน ประธานมองคนขับรถหญิงของเขาด้วยความหมดหนทาง จึงต้องบอกเธอว่านี่คือรถที่สตาร์ทด้วยปุ่มเดียว ในที่สุดภายใต้คำแนะนำของประธาน คนขับรถหญิงก็พบวิธีการสตาร์ทที่ถูกต้อง จากนั้นในใจเธอก็ท่องคำสอนของครูฝึกที่เคยสอนเธอ สตาร์ทเข้าเกียร์เร่งเครื่อง ทำได้อย่างราบรื่น ใครจะคิดว่าในวินาทีถัดมา จู่ๆก็เบรกกระทันหัน คุณขับรถเป็นหรือเปล่า ขอโทษค่ะคุณกู้ ปกติฉันขับได้อย่างมืออาชีพ ผิดพลาดเล็กน้อย หลังจากนั้นคนขับรถหญิงก็ปรับอารมณ์ให้ดีขึ้น โชคดีที่ครั้งนี้สตาร์ทได้อย่างราบรื่น ไม่นานพวกเขาก็มาถึงสนามยิงธนู มองดูท่าทางการดึงคันธนูอย่างมืออาชีพของประธาน เด็กสาวชื่นชมในใจ ใครจะคิดว่ายิงธนูออกไปหลายดอกติดกัน ไม่พลาดเป้าก็ห่างจากเป้าไปไกล เด็กผู้หญิงเห็นแล้วก็แอบหัวเราะในใจ นี่มันการกระทำที่ดุดันเหมือนเสือ พอมองดูที่เป้าเห็นได้คะแนนแค่2 วง 5 ประธานบริษัทก็รู้สึกอึดอัดเล็กน้อย รีบเรียกเด็กผู้หญิงมาเก็บธนู พักสักครู่แล้วค่อยกลับมาฝึกใหม่ เด็กผู้หญิงจึงต้องเดินมารับธนู มองไปที่เป้าธนูที่อยู่ไกล แล้วด้วยสัญชาตญาณก็หยิบลูกธนูออกมาโดยไม่รู้ตัว เห็นเธอดึงธนูจนเต็ม ยิงลูกธนูออกไป ลูกธนูพุ่งออกไปในพริบตา ตรงกลางเป้าพอดี ประธานบริษัทหันมาเห็นพอดี ตกตะลึงจนยืนนิ่งอยู่กับที่ เขาไม่คิดว่าเด็กผู้หญิงจะมีความสามารถแบบนี้ เด็กผู้หญิงบอกประธานบริษัทอย่างไม่ใส่ใจ การยิงธนูเป็นแค่พื้นฐานของเธอในตอนนั้น ที่แท้เด็กผู้หญิงเป็นคนมีพรสวรรค์ การดึงธนูยิงแบบนี้ง่ายมากสำหรับเธอ เธอยังอยากบอกเคล็ดลับการยิงธนูให้ประธานบริษัท ใครจะคิดว่าตอนนี้สีหน้าของเขาจะดำมืดขนาดนี้ กลับถูกคนขับรถของตัวเองสั่งสอนเสียหนึ่งรอบ อารมณ์พุ่งพล่านจนเหยียบก้อนหิน เท้าลื่นเสียการทรงตัว พลัดตกลงไปทับเด็กสาวบนพื้น การสัมผัสใกล้ชิดที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหันนี้ทำให้เด็กสาวเกือบหลงใหลในรูปร่างของท่านประธาน ในช่วงเวลาที่คลุมเครือนี้ เสียงเรียกเข้าของโทรศัพท์ที่ไม่เหมาะสมขัดจังหวะพวกเขา ที่แท้เป็นการรวมตัวของเพื่อนร่วมชั้นที่เพื่อนของท่านประธานจัดขึ้น และกำหนดว่าผู้ชายต้องพาเพื่อนผู้หญิงมาด้วย แต่ท่านประธานที่โสดมา 30 ปีจะไปหาจากไหนได้ทันที ขณะที่เขากำลังทุกข์ใจ สายตาเหลือบไปเห็นคนขับรถหญิง รู้สึกว่าหน้าตาของเด็กสาวก็ไม่เลว พาไปงานเลี้ยงก็ไม่น่าจะเสียหน้า ดังนั้นท่านประธานจึงบอกความคิดของตัวเองกับเด็กสาว ยังไม่ทันที่เธอจะตอบสนอง ก็ถูกพาไปที่ห้างสรรพสินค้า ประธานใจดีให้ผู้หญิง เลือกชุดที่ตัวเองชอบ ไม่ว่าจะราคาเท่าไหร่ก็จะให้เธอ มองดูเสื้อผ้าที่มีมากมาย ผู้หญิงเลือกชุดเลื่อมที่ดูสง่างามทันที แล้วถามพนักงานเบาๆว่าราคาเท่าไหร่ แต่เมื่อได้ยินราคานั้น ผู้หญิงตกใจมาก ชุดหนึ่งตัวขายถึง 60,000 นี่เท่ากับเงินเดือนครึ่งปีของเธอเลย จึงต้องพูดอย่างอายๆว่าไม่ชอบชุดนี้ สีสดเกินไปไม่ค่อยดี จากนั้นก็ชี้ไปที่ชุดราตรีสีดำที่ไม่โดดเด่น คิดว่าน่าจะถูกกว่านี้ ไม่รู้เลยว่าชุดนี้ขายถึงแสน นี่ทำลายความเข้าใจของเธอเลย คิดในใจว่าทำจากวัสดุอะไรถึงแพงขนาดนี้ ขณะที่เธอกำลังจะต่อราคา ประธานก็พูดขึ้นมา เอาชุดนี้แหละ ในฐานะคนขับรถของกลุ่มบริษัทกู ก็ควรจะได้ของที่ดีที่สุด ใส่รองเท้าคู่นี้ด้วย ไปเถอะ ทางนี้ครับคุณผู้หญิง โอเค เสร็จหรือยัง คิดไม่ถึงเลย แต่งตัวสวยขนาดนี้ คุณกู้ เออ ชุดนี้แหละ เอาของไปด้วย จะพาไปเปลี่ยนทรงผม คุณกู้ ยังไม่ได้จ่ายเงินเลย ห้างทั้งหมดนี้เป็นของฉัน จะจ่ายทำไม รีบไป วันแรกของการทำงานก็สวยแล้ว ยังต้องใส่รองเท้าส้นสูงอีก ไม่ได้ค่าล่วงเวลาด้วย รอฉันด้วย เพื่อนๆของฉันรวยกันทั้งนั้น ไปแล้วอย่าพูดอะไรสุ่มสี่สุ่มห้า เข้าใจ แล้วก็ ชื่อของเธอธรรมดาเกินไป จากนี้ไป ฉันจะเรียกเธอว่าแมรี่ แมรี่ เอ๊ะ อา ขอโทษนะคุณกู้ นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันใส่รองเท้าส้นสูง ยังไม่ค่อยชิน ในฐานะผู้หญิง ใส่รองเท้าส้นสูงไม่เป็นเธอไม่อายเหรอ ชิ ไม่มีความเป็นสุภาพบุรุษเลย เฮ้ เฮ้รอฉันด้วย เฮ้ รอฉันด้วย ไม่ได้เจอกันนานเลย ยินดีต้อนรับเพื่อนเก่ายินดีต้อนรับ เชิญข้างในเชิญข้างใน แค่ โยก ท่านหนาน ท่านอะไรไม่ท่านอะไร ถ้าเรียกแบบนี้อีกฉันจะไปแล้วนะ อาย่าฮ่าฮ่าล้อเล่นหน้า คนนี้คือ ขอแนะนำหน่อย โอ้ขอแนะนำแฟนของฉัน แมรี่ โอ้ ฮ่าฮ่า สวัสดีทุกคน ท่านกู้ ท่านกู้ท่านมีแฟนตั้งแต่เมื่อไหร่ ฉันไม่รู้เลยนะเนี่ย ฉันกู้ซูหนานมีแฟน ต้องรายงานให้คุณรู้ด้วยเหรอ นั่นไม่จำเป็นหรอก ฉันขอไปห้องน้ำก่อน ได้ฉันไปกับคุณ สวัสดี แมรี่ ฉันชื่อโจอิงอิง จากบริษัทซื่อไห่ แคปิตอล ไม่ทราบว่าคุณทำงานในอุตสาหกรรมไหน การขนส่ง กระเป๋าของคุณสวยดีนะ ยี่ห้ออะไร ฉันจะไปซื้อบ้าง ท่านกู้ให้มา ฉันก็ไม่รู้ว่าซื้อที่ไหน คุณใช้อะไร เครื่องสำอางยี่ห้ออะไร ทำไมมันเป็นคราบแป้งล่ะ โอ้ ช่วงนี้ฉันไปเดินป่าทะเลทรายมา ผิวเลยแห้งนิดหน่อย คุณนี่คงไม่ใช่ ท่านกู้หามาแกล้งใช่ไหม ฮ่าฮ่าเป็นไปได้ยังไง ฉันกับคุณกู้รักกันจริงๆ พวกคุณรู้จักกันมานานแค่ไหนแล้ว รู้จักกันตอนเดินทางในทะเลทราย วันเกิดของคุณกู้ใกล้จะถึงแล้ว คุณวางแผนจะให้อะไรเป็นของขวัญเขา เฮ้ แน่นอนว่าต้องเป็นความลับสิ ความลับใช่ไหม วันเกิดของคุณกู้ผ่านไปนานแล้ว คุณแม้แต่วันเกิดของเขา ยังไม่รู้เลยว่าเมื่อไหร่ ยังกล้าบอกว่าเป็นแฟนเขาอีกเหรอ คุณจริงๆแล้ว คิดว่าฉันโจอิงอิงเป็นคนโง่ใช่ไหม คุณบอกว่าคุณทำงานด้านการขนส่ง บริษัทไหนล่ะ บอกมาฉันจะตรวจสอบดู คุณคงไม่ใช่คนส่งอาหารใช่ไหม ฉันบอกแล้วว่าสายตาเขาจะเป็นไปได้ยังไงที่แย่ขนาดนี้ แม้แต่เสื้อผ้าที่หรูหรา ก็ปิดบังกลิ่นความจนของคุณไม่ได้ คุณพูดพอหรือยัง อะไร ถูกเปิดโปงแล้ว ใจส่อแล้ว คุณคงไม่ใช่คุณกู้ จากที่ไหน เช่ามาใช่ไหม พูดให้มันดีๆ หน่อย คุณกล้าตบฉันเหรอ หยุดมือ เกิดอะไรขึ้น ผู้หญิงคนนี้ปากไม่สะอาด คุณกู้ คุณต้องหาผู้หญิงสักคน มาแสดงละครหลอกฉัน อย่างน้อยก็ควรหาคนที่จริงจังหน่อย ฉันชอบแบบนี้แหละ มีปัญหาอะไรไหม ไม่ใช่หรอก คุณจริงจังเหรอ โจอิงอิง ตอนนี้คุณพอใจแล้วใช่ไหม ห้องน้ำนี้ใหญ่กว่าห้องนั่งเล่นบ้านฉันอีก คุณไม่เป็นไรใช่ไหม ไม่เป็นไร ยังดื่มได้อีก ดื่มจนเป็นแบบนี้แล้ว ยังดื่มได้อีกเหรอ เฮ้เฮ้ เฮ้ พี่สะใภ้เขาดื่มจนเป็นแบบนี้ได้ยังไง เฮ้ เฮ้ คุณกู้ หรือว่าวันนี้พอแค่นี้ก่อน วันหลังเราค่อยดื่มกันใหม่ ฉันจะให้คุณ และพี่สะใภ้เปิดห้องพัก คืนนี้อย่าไปไหนเลย ไม่ต้องไม่ต้อง วางใจเถอะให้ฉันจัดการเอง พี่สะใภ้คุณคนเดียวจะไหวจริงๆ เหรอ วางใจเถอะ ให้ฉันจัดการเอง มานี่ถือไว้ โอ้ มานี่ถือไว้ มา ช่วยหน่อย ผู้หญิงคนนี้ให้ความรู้สึกปลอดภัยมาก โอ้ สื่อ พี่ ตื่นเช้าจัง เฮ้ ฉันถามคุณ เมื่อคืนฉันกลับมายังไง ถูกคนขับรถผู้หญิงของคุณอุ้มกลับมา อุ้มกลับมา ถ้าไม่เชื่อก็ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดสิ ฉันเห็นว่าเธออุ้มง่ายยิ่งกว่าถือไก่เสียอีก สวัสดีตอนเช้าคุณกู้ สวัสดี ขอแนะนำหน่อย นี่คือน้องสาวของฉัน กู้ถง สวัสดีคุณหนูคนที่สอง รูปร่างไม่เลวเลยนะ เท่และสง่า คล่องแคล่ว เคยเป็นทหารมาก่อน เฮ้ ช่วยฉันหน่อยได้ไหม ฉันน่ะกำลังจะวาดภาพบุคคลพอดี เธอมาเป็นแบบให้ฉันหน่อยได้ไหม1 ชั่วโมง ให้เธอ10,000อะ วาดไปถึงไหนแล้ว พี่ชาย ดูเร็ว ฉันวาดภาพพี่สะใภ้สวยไหม พูดอะไรเหลวไหล เมื่อคืนฉันเห็นเธอ อุ้มเธอกลับมา พี่ไม่ยอมรับเหรอ มีอะไรน่าอายตรงไหน พูดเหลวไหล เมื่อวานชัดเจนว่า เหนื่อยจัง ทำไมถึงเลือกฉันล่ะ พี่ชาย ดูเร็ว วาดได้ดีไหม สิ่งที่ฉันต้องการคือ ความรู้สึกแบบชินอี งดงามดั่งหงส์อ่อนช้อยดั่งมังกร งามดั่งดอกเบญจมาศในฤดูใบไม้ร่วง สดใสดั่งต้นสนในฤดูใบไม้ผลิ ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะ ลินชินอีดูสวยมากในภาพวาดของเธอ ใช่ไหม ทำไมคุณเลือดกำเดาไหลล่ะ อ่า เออ ไม่เป็นไร นั่นเป็นเพราะร้อนใน ฉันคิดว่าคุณสนใจเธอ พูดไร้สาระ ด้วยรสนิยมของพี่ชายคุณ จะไปชอบคนขับรถได้ยังไง ทำไมฉันโชคร้ายขนาดนี้ ครอบครัวกูไม่มีใครปกติเลย วาดเร็วๆ เดี๋ยวมีเรื่องอีก A88888 วาดเสร็จแล้ว ขอโทษนะคุณกู ไม่เป็นไร ฉันรู้จักนิสัยน้องสาวฉันดีที่สุด เคยชินกับการเอาแต่ใจ A888 เธอกับฉัน พ่อเดียวกันแต่คนละแม่ ฉันก็ไม่รู้จะพูดอะไรเยอะ เข้าใจแล้วคุณกู โอ้ใช่แล้ว เสื้อผ้าเมื่อวาน ซักเสร็จแล้วคืนให้คุณ ยังมีกระเป๋าและรองเท้า ไม่ต้อง ถือว่าเป็นค่าล่วงเวลา เรื่องเมื่อวานเป็นแค่การแสดง อย่าเก็บไปคิดมาก ได้ค่ะคุณกู เฮ้เฮ้ ลูกชายฉันชอบกินหมั่นโถ A88888 อาย่าวังอี ทำไมคุณถึงค้นถังขยะอีกแล้ว อย่าค้นเลย สกปรก ฉันหาหมั่นโถให้ลูกชายกิน ลูกชายฉันชอบกินหมั่นโถหวานตั้งแต่เด็ก เขาไม่ได้กินข้าวกับฉันมาหลายสิบปีแล้ว ไม่ได้กินข้าวด้วยกันเลย ฉันมีผลไม้สดที่นี่ เอากลับบ้านไปกินก่อนนะ ไม่ต้องเสี่ยวอี เฮ้อ ช่วงนี้ฉันทำไม ไม่เห็นเธอมาส่งของเลย ฉันเปลี่ยนงานแล้ว อ๋อ โรงงานอะไรเหรอ ไม่ใช่โรงงาน เป็นบริษัทใหญ่ ฉันเป็นคนขับรถให้คนรวย อ๋อ ก็ดีนะนะฮ่าฮ่าหวังกุ้ยฮวา เพื่อนบ้านของเธอเซ็นกันหมดแล้ว ขาดแต่เธอคนเดียว ฉันไม่เซ็น บ้านเก่าๆไม่กี่สิบตารางเมตร ชดเชยให้เธอเป็นคอนโดมิลิฟต์และเงินสดอีกหลายแสน เธอก็ควรพอใจแล้วนะ ค่าฉันก็ไม่เซ็น ถ้าฉันเซ็น ลูกชายฉันจะหาทางกลับบ้านไม่เจอ ฉันไม่เซ็น เธอมันบ้า ลูกชายเธอตายไปหลายสิบปีแล้ว ลูกชายฉันไม่ได้ตาย เธออย่ามาให้เกียรติ ไม่กินเหล้าดีๆก็ต้องโดนบังคับ เธอทำอะไร เธอก็แค่อยากได้เงินเพิ่ม พวกเรามีเอกสารถูกต้องตามกฎหมาย คำนี้จะเซ็นหรือไม่เซ็น ก็ต้องรื้อถอน ยุคสมัยไหนแล้ว ยังกล้ารื้อถอนโดยไม่ยินยอมอีก คุณมาจากบริษัทไหน คุณเป็นใคร คุณมีธุระอะไร ฉันโตมากับป้าหวนตั้งแต่เด็ก คุณรังแกเธอต่อหน้าฉัน คุณยังมีเหตุผลอีกเหรอ คุณเป็นใครกัน โอ้ย ฉันบอกคุณเลย การใช้มือมีหลายวิธี แต่ไม่ใช่ให้คุณมาชี้นิ้วสั่ง รังแกคนแก่ที่ไม่มีใคร ถือว่าเป็นอะไร คุณรอฉันก่อน พร้อมเสมอ ไสหัวไป ป้าเจียง คุณหาฉัน กู้ซูหนาน เกิดอะไรขึ้นกับคุณ เรื่องเล็กๆ โครงการหมู่บ้านในเมืองยังจัดการไม่ได้เหรอ เจอเจ้าของบ้านที่ไม่ยอมย้าย แต่กำลังแก้ไขอยู่ คุณจะแก้ไขยังไง เพิ่มเงินเหรอ ถ้าคนอื่นที่ต้องย้ายต้องการเงินเพิ่มจะทำยังไง ฉันบอกคุณเลย ไม่อนุญาตให้เพิ่มเงินแม้แต่สตางค์เดียว ฉันเข้าใจ มันยากขนาดนั้นเลยเหรอ หาคนไปที่บ้านพวกเขา ทำงานให้ดีๆก็พอแล้ว ไม่ใช่เหรอ ต้องให้ฉันสอนคุณไหม ป้าเจียง เรื่องนี้ สื่อกำลังจับตามองอยู่ วิธีการรุนแรงแบบนี้ ใช้ไม่ได้มานานแล้ว ฉันไม่สน สรุปแล้วฉันให้เวลาคุณ1 สัปดาห์ ถ้าจัดการไม่ได้ ตำแหน่งรองประธานของคุณ จัดการเองเถอะ คุณกู้เป็นอะไรไป ไม่ใช่เรื่องของคุณอย่าสอดรู้ ขับรถ คุณกู้ คุณเจอเรื่องอะไรที่ทำให้รำคาญใจหรือเปล่า ฉันบอกแล้ว ไม่ใช่เรื่องของคุณ คุณกู้ คุณดื่มเยอะขนาดนี้แล้ว อย่าดื่มอีกเลย สิ่งที่ฉันต้องการคือคนขับรถ ต้องให้คุณมายุ่งกับฉันไหม ขอโทษครับคุณกู้ หลินชินอี้คุณรู้ไหม แม่แท้ๆของฉันเสียชีวิตไปนานแล้ว ตอนนั้นฉันยังเด็กมาก ทำอะไรไม่ได้เลย ตอนนี้ฉันต้องเจอแม่เลี้ยงทุกวัน เธอทุกวัน จงใจหา โครงการที่ทำยากมาให้ฉัน เพื่อให้บอร์ดเห็นฉันเป็นตัวตลก คุณกู้ คุณกู้อย่าดื่มอีกเลย ในเมื่อเจอปัญหาแบบนี้แล้ว ไม่ทำลายก็ไม่สร้าง ปัญหาใดๆ ย่อมมีจุดที่สามารถแก้ไขได้ ฉันหาไม่เจอเลย 1. ไม่ให้ใช้เงิน 2. ไม่ให้รื้อถอนโดยใช้กำลัง โครงการทั้งหมดติดขัดเพราะบ้านที่ไม่ยอมย้ายออก บ้านที่ไม่ยอมย้ายออก หรือว่าโครงการหมู่บ้านในเมืองเป็นความรับผิดชอบของคุณหรือ ใช่ คุณกู้ บางทีครั้งนี้ ฉันอาจจะช่วยคุณได้จริงๆ คุณรู้จักเธอได้อย่างไร ฉันโตมาในสายตาของเธอ เธอไม่ได้มีปัญหาทางจิตหรือ เธอเป็นผู้หญิงที่โชคร้าย สามีเสียชีวิตตั้งแต่ต้น ตอนที่ลูกชายอายุ5 ขวบ ก็ถูกลักพาตัวไป หาเป็น10 ปีก็ยังไม่เจอ ดังนั้นเธอจึงมีปัญหาทางจิต เหตุผลที่เธอไม่ยอมย้ายออก เพราะกลัวว่าลูกชายจะกลับมา แล้วหาทางกลับบ้านไม่เจอ คุณอยากให้ฉันช่วยหาเด็กชายของเธอหรือ หยุดนะพวกคุณจะทำอะไร มีแต่คนตายเท่านั้น ที่จะไม่เป็นบ้านที่ไม่ยอมย้ายออก พวกคุณกลุ่มนี้เพื่อผลประโยชน์ ไม่เลือกวิธีการ เหมือนสัตว์จริงๆ เราไม่ใช่แค่สัตว์นะ เราไม่ดีเท่าสัตว์ด้วยซ้ำ ฮ่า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  คุณชอบยุ่งเรื่องคนอื่นขนาดนี้ มาด้วยกัน จัดการคุณไปด้วย คุณจะจัดการฉันด้วยหรือเปล่า มีอีกคนที่ชอบยุ่งเรื่องชาวบ้าน ใครให้คุณใช้ความรุนแรง คุณเป็นใคร ฉันเป็นผู้รับผิดชอบโครงการหมู่บ้านในเมืองนี้ และยังเป็นรองประธานกลุ่มบริษัทกู้ซื่อกู้สูหนาน ฮึ คุณคือกู้สูหนาน งั้นฉันก็คือกู้ซุ่นผิง คุณเห็นฉัน ก็ต้องเรียกว่าพ่อ คุณหญิงมากนะ คุณรู้จักหวังเทาหรือเปล่า นั่นเป็นลูกพี่ลูกน้องของฉัน คุณกู้ หวังเทา ลูกพี่ลูกน้องของคุณหญิงมากนัก ให้ฉันเรียกเขาว่าพ่อ คุณกู้ คุณเข้าใจผิดหรือเปล่า ตอนนี้ฉันอยู่ที่ทางเข้าหมู่บ้านในเมือง ถ้าฉันไม่เห็นคุณใน3 นาทีนี้ คุณอย่าทำหน้าที่ผู้จัดการโครงการนี้อีกเลย ฮึ แสดงได้ดีนะ ทำต่อไปเถอะ จะให้รางวัลคุณไหม นักแสดงนำชายยอดเยี่ยม ภายใน3 นาที ฉันจะทำให้คุณออกจากเกม ยังยืนงงทำอะไรอยู่ ลงมือ ฉันไม่ได้ต่อสู้มาหลายปีแล้ว อย่าบังคับให้ฉันลงมือ พูดเหมือนจริงเลยนะ มาตีฉันสิ มีฝีมือหน่อยนะ คุณกู้ คุณถอยไป คุณเป็นผู้ชายตัวใหญ่ หลบอยู่หลังผู้หญิงนี่มันหมายความว่าไง ถ้าไม่อย่างนั้นเรียกฉันว่าพ่อสักครั้งตอนนี้เป็นไง ฉันจะปล่อยพวกเธอสองคนเป็นไง หยุดมือ ลูกพี่ลูกน้อง จบตอนต่อไป